ไม่ค่อยเป็นข่าวไปทั่วโลกเท่าไหร่ครับแต่ว่าชาวทิเบตที่ประท้วงรัฐบาลจีนด้วยการเผาตัวตายนั้นมีจำนวนสูงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ผมมานั่งนับดูในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเกือบจะยี่สิบรายแล้วครับล่าสุดในวันศุกร์ที่แล้วนี่เองครับเผาตัวตายสองคนเป็นพระอายุยี่สิบเอ็ดคนหนึ่งอายุยี่สิบสองคนหนึ่ง เป้าหมายหลักของการประท้วงแบบที่ใช้ความรุนแรงเผาตัวอย่างนี้ซึ่งท่านดาไลลามะซึ่งเป็นผู้นำจิตวิญญาณของคนทิเบตอพยพไปตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่ธรรมศาลาที่อินเดียไม่เห็นด้วย บอกตลอดเวลาครับว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงการเผาตัวตายก็ดีการจะใช้วิธีการแบบระเบิดหรือว่า พลีชีพอย่างที่บางแห่งเขาทำในบางประเทศเนี่ยท่านดาไลลามะบอกไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งจะต้องใช้วิธีการสันติเท่านั้นแต่ว่าชาวทิเบตที่เผาตัวตายในช่วงหลังนี้ก็ยังยืนยันครับว่าจะต้องแสดงวิธีการประท้วงให้ทั้งรัฐบาลจีนและชาวโลกได้เห็น แต่ว่าที่ไม่เป็นข่าวเท่าไหร่เพราะว่ารัฐบาลจีนนั้นตรวจตราข่าวเหล่านี้ไม่ค่อยปล่อยออกมาเท่าไหร่ ที่หลุดออกมาก็เพราะว่ามีคนแอบถ่ายและส่งออกมาทางอินเทอร์เน็ตและรายงานผ่านสื่อบางสื่อ น่าสนใจนะครับว่า เมื่อเดือนธันวาปีสองพันสิบเนี่ยมีพ่อค้าขายผลไม้คนหนึ่งที่ตูนิเซียเผาตัวตาย และนั่นเป็นจุดประกายแรกที่ทำให้เกิดการลุกฮือของประเทศตั้งแต่ตูนิเซียเองและประเทศอื่นๆใน โลกอาหรับ ก็แปลว่า คนที่ขายผลไม้ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องการจะประท้วงด้วยการเผาตัวตายเนี่ยเพียงกรณีเดียวเหตุการณ์เดียวที่ตูนิเซียก็สามารถสร้างให้เกิดกระแสของการต่อต้านได้อย่างเป็นรูปธรรมยิ่ง แต่ที่ทิเบตของจีนนั้นเผาตัวตายแล้วสิบกว่ายี่สิบราย ยังไม่สามารถกระตุ้นให้เกิดกระแสเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งไม่เป็นข่าวและการสื่อสารในทิเบตนั้นเป็นเรื่องยากเย็นพอสมควร และขณะเดียวกันรัฐบาลจีนก็พยายามที่จะเข้าไปเพื่อที่จะบอกว่า สถานการณ์ในทิเบตไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ผู้ประท้วงบอก ชีวิตความเป็นอยู่มาตรฐานการครองชีพของคนทิเบตจำนวนไม่น้อยดีขึ้น และรัฐบาลจีนก็ยืนยันว่าดูแล รักษา สวัสดิการของคนทิเบตดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากมาย แต่ว่าคนทิเบตที่ประท้วงนั้นก็ยืนยันครับว่ารัฐบาลจีนยังไม่ยอมให้เสรีภาพในการ นับถือศาสนาในการปฏิบัติทางด้าน วัฒนธรรมของตัวเองและคนที่ประท้วงก็ยืนยันครับว่ารัฐบาลจีนจะต้องเจรจาเปิดทางให้คนทิเบตปกครองตนเองมากขึ้นกว่านี้และต้องยอมให้ท่านดาไลลามะกลับมาสู่ทิเบต ทั้งหมดนี้เป็นเงื่อนไขที่รัฐบาลจีนซึ่งได้เจรจากับตัวแทนของท่านองค์ดาไลลามะมาหลายรอบไม่ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นข่าวที่เล็ดรอดออกมาถึงการเผาตัวตายของคนทิเบตนั้นความจริงน่าสงสารครับ เพราะว่าถ้าเห็นภาพแล้วจะรู้เลยครับว่ามันเป็นการตายที่ค่อนข้างจะทรมาน แต่นั่นคือความเชื่อของคนทิเบตจำนวนหนึ่งเป็นอย่างน้อยโดยเฉพาะคนหนุ่มคนสาวที่ว่าไม่มีหนทางอื่นแล้วที่จะบอกกล่าวกับชาวโลกว่าสิ่งที่คนทิเบตกำลังเผชิญภายใต้การปกครองของจีนนั้น ดุเดือดโหดร้ายอย่างไร รัฐบาลจีนยืนยันว่าไม่ใช่อย่างที่ผู้ประท้วงบอก ขณะเดียวกันข่าวเหล่านี้ก็ออกมา และมีคำถามว่าชาวทิเบตที่เผาตัวตายเหล่านี้ตายฟรีหรือไม่